สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน ขูด ขูดการ์ดนะครับ แล้วก็เปิดถุงนะครับ ถุงดำแบบโดยไม่ใช้เมาส์มาโครนะครับ ถ่ายแบบเรียวๆเลยถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ ง่ายๆนะครับสำหรับคนไม่มีงบซื้อเมาส์นะครับ หรือว่าติดปัญหาไม่มีเมาส์นะครับ เราจะใช้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็คืออย่างนี้ครับ Blue Eye นะครับมาโครทีนี้นะครับ ไอถ้าเราดูใน YouTube นะครับคำสั่งมีเยอะแยะนะครับคำสั่งมีเยอะแยะแต่ยังไม่มีใครนะครับ ที่โพสต์คำสั่งเกี่ยวกับการเปิดถุงใหญ่นะครับ มีส่วนใหญ่จะเป็นคำสั่งการเปิดถุงเล็กทั้งนั้นนะครับ นะครับคำสั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนบไว้นะครับ เป็นไฟล์แล้วก็แค่ ก๊อปนะครับ นะครับ Ctrl C นะครับ เข้าไปวางนะครับ ไปวางไว้นะครับ เอาวิธีการนะครับ วิธีการนะครับ เราจะต้องโหลดนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ พอเราโหลดติดตั้งดูได้จากใน YouTube เลย พอเรามาถึงหน้านี้นะครับ เรากดนะครับ เคลียร์นะครับ อ่า มันจะขึ้นตัวนี้มานะครับ แล้วก็ใส่ไป สมมติผมใส่เป็น ผมใส่เป็น เจ เจ อันนี้คือชื่อนะครับ ชื่อหรือคุณจะใส่เป็นเปิดถุง แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วคุณก็ต้องมาเปลี่ยนเป็น contact นะครับ กลับมาเป็น demo นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็น infinity นะครับ infinity ก็คือว่าเปิดได้ตลอดนะครับ ต่อมากดเนี่ยครับ target ครับ หมายถึง การที่เราจะตั้งคำสั่งในคีย์ลัด อ่า เราจะตั้งให้มันเป็น control แล้วก็ บวกอะไรดี เอาเป็น control control Z นะครับ control Z นี่คือการเริ่มนะครับ ต่อไปการหยุดนะครับ หยุดก็จะเป็น control แล้วก็เป็น control control X แล้วกัน X อยู่ไหน อ่า อ่า control X อ่า เริ่ม Z หยุด X นะครับ อ่า ทีนี้มาที่ช่องนี้นะครับ คำสั่งนะครับ กด Ctrl V บ้าง อ่า เนี่ยครับ แล้วทีนี้นะครับ ก่อนที่ว่า ก่อนที่เราจะ ทำทำการเริ่มนะครับ เราต้องมามีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ โปรแกรมอีกตัวหนึ่ง ก็คือโปรแกรม เป็นโปรแกรมมา นี่ครับ เป็นโปรแกรมคำนวณ เป็นคำนวณว่าตำแหน่งของเมาส์ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ อ่า นี่ตำแหน่งเมาส์ สมมติใช่ไหม เราเลื่อนไปไหนมันจะบอกเลขนะครับ เป็นของพี่ xpangya นะครับ อ่า โอเค นี้นะครับ อ่า เราก็เปิดมาหน้า มาหน้าถุงอ่ะ มาหน้าถุงดำ อ่า นี่นะครับ วิธีการใส่นะครับ นี่ครับ เราชี้เมาส์ไปตรงนี้ครับ เริ่มก็คือเรามากดปั๊บนี่ แล้วก็มาดูนี่นะครับ อ่า เราก็จำเลขไว้ หกเก้าแปดสี่ห้าหนึ่งนะครับ หกเก้าแปดสี่ห้าหนึ่งนะครับ หกเก้าแปดสี่ห้าหนึ่ง อ่า แล้วก็มาพิมพ์นี่ครับ ช่องแรกนะครับ หกเก้าแปด สี่ สี่ห้าหนึ่งนะครับเนี่ยหกเก้าแปดสี่ห้าหนึ่งอ่าต่อไปอันนี้คือเริ่มนะครับ ต่อไปหยุดครับ ต่อไปหยุดหยุดแล้วก็เหมือนเดิมครับ อ่าเรากดจิ้มไปปั๊บอ่า พอยิงถุงออกมาอ่าเนี่ยครับเราชี้เมาส์คำว่าตกลง มาดูครับ มาดูทีนี้ อ่า ห้าเจ็ดสองห้าหกหกอ่าห้าเจ็ดสองห้าหกหกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม อ่า พิมพ์นะครับ ห้าเจ็ดสองนะครับ ห้าหกหกอ่าแค่นี้ครับเห็นไหมครับแค่นี้นะครับนี้เรากด save เลยนะครับกด save ตัวบนเนี่ย save ปั๊บ กดปิดเลย อ่าอ่าคำสั่งมันจะขึ้นเนี่ยครับ เจ เจ อ่าทีนี้เรามาเปิดหน้านี้นะครับ อ่าสมมุตินะเราจะเริ่มนะเราจะเริ่มนะเรากด Ctrl Z ปั๊บ ก็มันจะรันไปเรื่อยเห็นไหมครับไม่ต้องมีเมาส์มาโครนะครับไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรมากมายแบบ ไม่ต้องมีโปรแกรมเมาส์อะไรเงี้ยเรามีตัวเดียวเออเรามีสองตัวนะครับมี Blue Eye นะครับแล้วก็ Position xpangya นะครับแค่นี้พอนะครับ ขูดก็ได้นะครับเดี๋ยวขูดเอาเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปอ่าเห็นไหมครับ ก็เปิดได้เรื่อยเลยครับ ทั้งขูดขูดได้เปิดกาชาได้ทำได้หมดนะครับโปรแกรมนี้ขอแค่เรามีคำสั่งนะครับ อ่าโอเคนะครับ